อยู่กันคนละภพ เหตุใดหนอจึงได้พบสบตา หรือบุญเก่าเราเคยสร้างมา คล้ายดังว่าจิตใจสองดวงเคยผูกพัน
ถ้ามีใครบนฟ้า คิด
ณ ป่าหิมพานต์ ในขณะที่พระฤาษีกำลังเดินสำรวจรอบๆป่านั้น จึงได้พบเห็นดอกกุหลาบสีแดงที่สวยสะดุดตา จึงได้ขุดนำมาปลูกไว้ตรงที่ข้างๆอาศรมของตน เมื่อถึงคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงนางมัทนาจึงได้ปรากฏตัวเป็นมนุษย์
เจ้าเป็นผู้ใดกัน
ข้ามีนามว่ามัทนาเจ้าค่ะ ข้าถูกสาปเป็นดอกกุหลาบ และจะปรากฏตัวในคืนวันเพ็ญ
พระฤาษีเกิดความสงสารนางมัทนา จึงเก็บนางมัทนาไว้เลี้ยง และนางมัทนาได้คอยปฏิบัติรับใช้พระฤาษี วันหนึ่ง ท้าวไชยเสนกษัตริย์แห่งนครหัสดิน เสด็จประพาสป่ามาถึงอาศรมของพระฤาษี ได้ตรงกับคืนวันเพ็ญที่นางมัทนากลายร่างเป็นมนุษย์ และได้พบกับท้าวไชยเสน จึงเกิดความรักต่อกัน
เจ้าช่างงามมีนามว่าอะไรกัน
ข้าชื่อมัทนาเจ้าค่ะ
หากเจ้ายังไม่มีคนในใจมาเป็นคนในใจของข้าได้นะ
ท่านพูดเพียงนี้แล้ว เหตุใดข้าจะปฏิเสธท่านลงล่ะคะ
พระฤาษีจึงจัดอภิเษกสมรสให้กับท้าวไชยเสนและนางมัทนา ท้าวไชยเสนจึงได้พานางกลับนครหัสดิน
สวยมาก
ท้าวไชยเสนเกิดความหลงใหลรักใคร่นางมัทนามาก ทำให้นางจันทีพระมเหสีเกิดความหึงหวง
ท่านพี่เจ้าคะ นางคนนี้คือผู้ใดเจ้าคะ
นางคนนี้มีนามว่ามัทนาเป็นเมียข้าอีกคนหนึ่ง
อีจูนเข้ามาใกล้ๆหน่อย
น้อยเพก้ามาแย่งท่านพี่จากข้าเหรอ
อืม ก็ใช่น่ะสิ
หากมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะ วใจ มันหัก
ชบาเราจะทำยังไงกันดี
เกิดความอิจฉาริษยา
เราจะจัดการกับนางมัทนายังไงดี
จึงได้ทำอุบายให้กับท้าวไชยเสนเข้าใจผิดว่า นางมัทนาเป็นชู้กับนายทหารเอก
ได้ เจอแน่นางมัทนา ท่านพี่เพคะ
เราต้องเดินตามไหม
ข้ามีอะไรจะบอกเพคะ นางมัทนา ข้าเห็นว่านางไปเป็นชู้กับทหารเอกเจ้าคะ
อืมไหนพาข้าไปสิ
ตามมาเลยเจ้าค่ะ
เลยว่าเธอปิดบังอะไรเอาไว้ ฉันแทบล้มทั้งยืน ก็เมื่อรู้ตัวว่าฉันนี่แหละที่เป็นคนหนึ่งฉันนี่แหละที่ควรเข้าใจว่าจริงมันคือเขา
มัทนา แกก็กล้าหักหลังฉันหรือทหารนำมาทหารสิ
ไม่ ไม่
เมื่อเพชฌฆาตได้เห็นนางมัทนาจึงเกิดความสงสารและจึงได้ปล่อยนางมัทนาไป
ข้าสงสารเจ้าเหลือเกิน ข้ามิบังอาจประหารเจ้าได้ เจ้ารีบกลับไปที่ที่เจ้ามาเถิด
นางมัทนาจึงได้กลับไปยังอาศรมของพระฤาษี และวิงวอนให้สุเทษเทพบุตรช่วย สุเทษเทพบุตรจึงได้ขอความรักจากนางมัทนาอีกครั้งหนึ่ง
มัทนาเอ๋ย เมื่อไหร่ เจ้าจะเปิดใจให้ข้าสักที ข้าคนนี้รักเจ้ามานานแสนนาน เฝ้ารอเจ้าอยู่เพียงผู้เดียว
แต่นางมัทนากลับปฏิเสธไป สุเทษเทพบุตรโมโหมาก จึงได้สาปให้นางเป็นดอกกุหลาบตลอดไป
ไม่เจ้าค่ะในใจของข้ามีเพียงท้าวชัยเสนเท่านั้น
ชายคนนั้นมีอะไรดี มีแต่ทำให้เจ้าบอบช้ำ เจ้าจำไม่ได้หรือ ในเมื่อข้ามาขอความรักของเจ้าแล้ว แล้วเจ้าไม่ให้ข้า ข้าขอสาปให้เจ้าเป็นดอกกุหลาบตลอดไป
และนางมัทนาก็กลายเป็นดอกกุหลาบตลอดไป
ปอยหลงวังสะแก มากับไปแอลฮันครับครับผม สาวนักระบาดตา เอ้ย เจ้าตามาแอลครับเฮ้ย โอ้
ถ่ายกล้องไหนนี่
เอากล้องหน่อยอู้ไปเลยอู้ไปเลยเออ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
Action.
ตุ๊ลุงแดงเป็นเจ้าอาวาส สร้างโบสถ์สร้างวิหารสลาบานิมนต์โฮวัดโฮบุญประจำปีรำวงนาคหัวตาลสะดง
ข้าไม่บังอาจประหารเจ้าได้ อุ๊ยพูดผิด อี